บ่บอกนี่มื้อนั้นน่ะข้อยอ่าข้อยบอกแล้วแต่มันนั่นมันคล้ายๆแบบบ่บ่พอใจนะมันบ่แม่นงานของข้อยโลด
ช่างเพิ่นน่ะบ่
ข้อยเลยนั่นทั้งช่างทั้ง เอฟ ซี ยังเข้าไปมิ่นช่องข้อยอยู่บ่แม่นงานเจ้าเจ้ามายุ่งมาหยังข้อยเลยได้แต่เบิ่งเว้าง่ายๆจ้ะ
เอ่อ บ่มันหมู่กันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นหยังเบิ่งก็เฮาท้วงแนวที่มันถูกมันก็บ่ผิดดอกเฮาบ่ได้เว้าอ่าในทำนองที่ลบ
แม่นเขาเบิ่งอยู่ซุเพิ่นผู้ไม่เป็นว่านี่ข้อยก็
ๆเออออกไปเด้อนี่
ข้อยก็บอกอยู่หั้นแต่ว่าข้อยว่าให้ท่ารอท่าถามเลาก่อนเป็นหยังจั่งซั้นจั่งซี้ข้อยก็เว้าอยู่หั้นแต่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานมาคำบ่เชื่อใจช่างสิเชื่อใจไผเพิ่นว่าเพิ่นเว้า
ครึ่งหนึ่งพู้ ช่างเว้าหั้นนะ
อ่าก็เลยนั่น
ข้อยขึ้นไปเว้ากี้นี่บ่ปากจักความผู้ใดก็ได้
มันก็เลยอันน่ะ
เฮ็ดแนวใดไผสิรับผิดชอบรับผิดชอบบ่ซั่น
<laughs>
แป้นนี่มันบ่ได้จำน้อยเด้มูลค่าอันสามสิบล้านผู้ซื้อมาว่ะแม่นบ่วะ
แม่น
เอาซื้อมาบ่กับ
เพราะว่าถ้าเราบ่ใช้ถ้าเราอยากไวซื่อนี่เราเฮ็ดโคมๆไปซื่อนี่มันเสียหายมันแก้
มันบ่ละเอียดเนาะ
มันแก้บ่ได้ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสุหม่องสุบ่อนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยอีกเทื่อหนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงชัยใจเกินร้อยพี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเดี๋ยวเราสิแวะเข้ามาหาน้องไม้เพิ่นออกมาเล่นเฮือนใหม่เพิ่นพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันได้พี่น้องเนาะ ฮะพี่น้องเอ้ยห่านคนน้อยย่างแกงเกาะแกงแกะได้เออใครแน่ได้มื้อนี้มันบ่ดมเนาะเนาะ <laughs> เออโหโหโหระวังไปกินก้อนดินแห่ได้เออสบายดีเด้อน้องไม้โดยเออมาแต่เช้าพุ่นบ่
มาเฮิงเติบแล้ว
เฮิงเติบแล้ว
โดย
อืมวานนี้ออกมาคราวเดียว
โดย
ให้ว่าสิเข้ามาทักทายอยู่โดดง่วงมาบัดนี้โดดบ่เห็นเด้
ท้าว
<laughs> ฮะลูกบ่ได้ออกมาเมื่อวานนี่นะ
บ่ได้ออกมา
เอออืมลูกบ่ได้ออกมาอ่านี่อันนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะระวังบ้งนะนี่มีแต่ขี้บ้งนี่ขี้บ้งก้อนมันใหญ่มันใหญ่นี่บ้งยังเคยเห็นคือขี้ก้อนใหญ่แท้บ้งกระเด็นมาจักย่านบ้งอยู่บ่
ย้าน
<laughs> ตกตุยลงมาใช่เนี่ยแล่นปุ๊บผู้ลูกเพิ่นก็อ๋อมีแต่มุดแท้น้องหมายน้ำมันน้ำสาดนะ
โอ้โหมาแต่ไส
อ๋อชันชันชันเอาออกก่อนพวกนี้มีแต่มุดออกก่อนละออกก่อนอ๋อมันมาตึกขนมได้นะเจ้ากินขนมอยู่นี่แล้วออกก่อนออกมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนพี่เอามาอยู่พี่มาอยู่อืมสั่นเด้อพี่เอามาพี่เบิด เห็นมันครบน้องนิ้วเนาะ เมื่อ มาแดงโอ้มีแต่ตุ่มสิว่าอีกแล้ว อืม เมื่อเทือนมาแดงว่ามีแต่ตุ่มว่ะ หมดครบ เอ่อ มาเบิ่งฮู้อยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนผิดนะ ฮะ
บ่รู้
บ่ฮู้
โดย
อืม เพิ่นผิดเมื่อวานนี่ก็ผิดมื้อนี้ก็มื้อนี้ผิดอีก อืม เพิ่นยังบอกอันนั้นอยู่ ยังสั่งงานกันใหม่อยู่ ถูกต้อง ลุงแก้วเราก็บ่อยู่ในเมื่อวาน มีแต่อัน พวกสร้างลูกน้องเพิ่นน่ะมันก็เลยผิดพลาด ขาดไปเรื่อยๆคนงานเราก็น่าสิล่าช้าแหน่จักหน่อย อืม ก็เฮ็ดหลายหลังในเล่นเฮ็ดหลังนั่นแน่เฮ็ดเล่นเฮ็ดหลังนี่แน่ พอเผลอหน่อยนึงนี่เฮาสิเฮ็ดไป ปึ๊บเลยนี่มันบ่ได้ อันนั้นน่ะ ไผสาไอ้เดียวเข้าไปเมื่อกี้นี่คือเห็นนอนอยู่กลางเฮือนเจ้า
น้องน้ำ
พ่อบ่
น้องน้ำเจ็บตีน
เป็นหยัง
เหยียบ เหยียบอันน้ำติ้ว
เออ เพิ่นไปใช้แต่ว่าเหยียบน้ำติ้ว
ไปหากิซี
ไปหากิซี
โดย
อืม เหยียบน้ำติ้ว
ย่างบ่ได้
ย่างบ่ได้ครับ
โดย
เข้าเลิกบ่
เลิก
มีเกิบนำบ่เข้าคาเกิบบ่
คาเกิบ
เออ อืมอืมอืม มันอยากปวดเลยคาเกิบ อืม เพิ่นเฮ็ดให้จักห้องเฮือน
สอง
สองห้อง
โดย
เฮ็ดห้องนอนอยู่เทิงพุ่นบ่ เพื่อเพิ่นอ้อมเบิดเลยบ่เฮือน
บ่รู้
บ่ฮู้
โดย
เจ้าก็บ่ได้ถามเพิ่นบ่ <laughs> เจ้าขี้อยากถามแท้ ฮะ
บ่กล้า
บ่กล้าถาม
โดย
อืม
ถามเราก็บ่เป็นแล้วบ่ถาม
<laughs> เอา ถามถามมันทั้งตู้ชิดนั่นแหล้ว เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนสั่งงานเพิ่นก็ต้องฮู้อยู่แล้วว่าสิเอาแบบไร เมื่อถ้าตามสร้างก็ถ้าเจ้าไปถามพวกเฮ็ดนี่พวกเฮ็ดน้ำหั่นมันบ่ได้มีผู้คนเป็นเด้ มีแต่ลุงแก้วผู้เดียวนะเป็นฉันงานมันสิผิดเด้เลย งานมันเลยผิดออกมาผิดตลอด อ่าเพราะว่าถ้าลุงแก้วบ่อยู่นี่แม่นผิดโลดงาน ว่าเฮือนเฮือนคุมื้อนี่ตามที่ตามที่ว่าอ้ายอ้ายเห็นน่ะถ้าว่ามันเป็นทรงทรงแบบนี้ทรงธรรมดานี่ปกติก็สิอ้อมเบิดอ้อมเบิดแต่กั้นห้องกั้นห้องข้างในเนาะ
โดย
อืมอ้อมเบิดแต่กั้นห้องข้างในได้ขึ้นไปส่องเบิ่งอยู่บ่
ยังบ่ทันขึ้น
<laughs> อย่าเรามาตอนเช้าได้ขึ้นไปส่องเบิ่ง <laughs> สูงไหนขึ้นไปฮะคอยลงมาน่ะโอ้ยอ้ายขึ้นไปมื้อนั้นยังตอนเพิ่นทันได้ย้ายแป้นน่ะขาจนชันขึ้นไปอืม
เรียกกับน้องเรียกกับหลาน ยับออก
ไปใส่เบ็ดกับพ่อเมื่อวานนี่ติ
โดย
บ่ได้หยัง
บ่ได้
บ่ได้เมื่อวานนี่เนาะ
โดย
อืมอืม
มื้อนี้พ่อเมาแล้วบ่อยู่นำพ่อ เพิ่นเห็นพ่อไปซื้อเหล้า
เมาอีกแล้ว
โดย
เอาแล้วบานนี่เมาอีกแล้ว
เห็นพ่อไปกินเหล้ามื้อเช้านี้แล้วบ่ไปนำพ่อ
เอ อแล้วไปบ่เดี๋ยวนี้เลาะบ่เดี๋ยวนี้คืออยู่เฮือน
อยู่
อยู่เฮือนอยู่
โดยหากะมา
อืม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 
เลาได้เงินเข็นผ้า
อืม เข็นผ้า
โดย
เขามาเข็นบ่ง่ายๆว่าเขามาเข็นผ้าไล่เงินนี่แม่นจัดการด้วยนะเนาะ
โดย
เอ
เขาเอาให้มื้อวานนี้ก็เลาเว้าเบิดคืนเมื่อคืนนี้ก็
อ อืม
เลากินเหล้า
กินเหล้าหลายๆเบิดคืน
โดย
อืมฉันแน่น้องเทเราจึงอยู่บ่ได้อะเนาะ
โดย
ได้ยินเสียงบ่นเสียงหยังคนเคยไปแต่เราอยู่บ่ได้บัดนี้เราเลยหนีออกจากอ่าจุดนี้ไปแล้วเจ้าเจ้าโทรหาเราแล้วแล้วเจ้าเจ้าบอกให้เรากลับมาเราว่าในราชน้องเท
เลาว่าได้เงินก่อน เลาว่าได้เงินค่ารถก่อนหากะไป้เลาว่า
โอ หากไปได้เงินค่ารถแล้วจังสิกลับมา
โดย
อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแบบนี้แหละแบบว่าบ่แม่นว่าหยังดอกที่อันอยากให้มาอยู่นี่แบบอ่าแบบสมมุติว่าช่างเพิ่นเลิกงานเนาะตอนแลงตอนหยังแบบเศษไม้เป็นส่วนไม้ส่วนหยังน่ะถ้าว่ามันมีเจ้าของเฮือนเฮาก็อยากให้หาเก็บหาหยังไว้ต่อไปต่อไปสมมุติว่าเจ้าออกมาอยู่เนาะสมมุติว่าเฮือนชานแล้วนี่ก็สิได้อ่าเศษเศษไม้เศษหยังพอได้จูพื้นจูไผพอได้อันนั้นพี่น้องว่าเฮือนนี่ดังหนึ่งนี่เฮือนไม้นี่มันก็สิมีเศษไม้เศษหยังหลายอยู่แล้วสมมุติว่าเฮาเฮาเป็นนั่นเจ้าของเฮือนหรือว่านั่นบ่มีนี่บางเทื่อบางทีก็ถิ่มไปมันยังเด็กตะบอกตะปูตกเนาะมันบ่มีผู้เก็บผู้หยังเลยลางเทื่อน่ะตามที่อ้ายเบิ่งปูมาหยังลุงแก้วเราเบิ่งบ่ทั่วถึงมันหลายหลังเด้เราเบิ่งบ่ทั่วถึงแล้วก็หนึ่งมาก็เราเล่นไปนำญาติเราโซญาติเราป่วยเนี่ยไปเบิ่งญาติเราเมื่อวานนี่ก็เบิดมื้อเราบ่ได้คอยอยู่
โดย
มันก็มีการอ่าผิดพลาดเกิดขึ้น ก็เลยนั่น อืม หลังคาสีหยังหลังคานี่เอาฮู้แล้วบ่
ยัง
อ๋อเพิ่น ทางบ่ชิดเพิ่นบ่ได้ถามเจ้าบ่
ถามแล้วเว้าว่ามักสีใด แล้วเราเว้าว่าแล้วแต่ตู้สิทธิ์สิเฮ็ดให้
เออ สีใดก็งามอยู่ดอกคุมื้อนี้มันนั่นถ้าเป็นดูสิ่งมันก็ สีสีมันก็สิงามแน่ หากครับความคิดความในใจเจ้านี่แบบเจ้ามักสีหยัง
<laughs> สีหยังก็ได้
ฮะ
สีหยังก็มัก
ยันว่า ยันว่ามีสีในใจอยู่แล้ว
บ่
เออ เพิ่นฮู้โลดเนาะคำว่าพ่อเพิ่นเมาเนาะ
โดย
พ่อเมานี่แม่นบ่ไปนำโลดแม่นมานำเอื้อยโลด
โดย
อืม พากันย่างออกมาบ่คือแนวใด
ยัง
บ่ได้ขี่รถถีบ
รถถีบก็ตามมันอยากหลุดแล้ว แล้วบ่กล้าให้ขี่
อื
ย้านมันหลุด
ม อืมๆๆย้านมันหลุดเนาะ
โดย
อืม
เออ
อืม มันเลยนั่นแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เออเนาะ มายังบัดนี้ทางเทิงคือว่าพากันโตนลงบึ้มบั่มบึ้มบั่มบัด
ไปหยุดก่อน
มันบ่คือบ่
บ่คือแหละ
ผิดพลาดอีกแล้ว
เมื่อวานนี่ผิดพลาดนำทางเทิงเนาะ
อ่า
เมื่อวานมือนี่ผิดพลาดแป้นปูกระทึกอยู่นี่ฮือออกไปเลย
บ่
ฮือออกไม่เบิดหูจะปู้จงโป้งอยู่บ้าน
แตกเบิดเลยบ่
แตะเบิด
เออ
สบายดี
โดยนั่นข้อยเว้าอยู่เขาว่ามันเบิ่งแต่ละคนนี่บ่
เจ้าของเจ้าบ่บอกให้หยุดหยุดก่อนวานนี่ก็
เอามัน
ขึ้นนั้นแล้วปูปูแป้นต่อเลยจนครึ่งหนึง
บ่หนึ่ง ก็ข้อยสิบ่บอกนี่มื้อนั้นน่ะข้อยอ่าข้อยบอกแล้วแต่มันนั่น มันคล้ายๆแบบบ่บ่พอใจนะมันบ่แม่นงานของข้อยโลด
ช่างเพิ่นน่ะบ่
ข้อยเลยนั่น ทั้งช่างทั้ง เอฟ ซี ยังเข้าไปมิ่นช่องข้อยอยู่บ่แม่นงานเจ้าเจ้ามายุ่งมาหยัง
เอ่อ
ข้อยเลยได้แต่เบิ่งเว้าง่ายๆซะ
บ่มันหมู่กันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นหยังเบิ่งก็ เฮาท่วงแนวที่มันถูกมันก็บ่ผิดดอก เฮาบ่ได้เว้าในทำนองที่ลบๆ
แม่น
ได้
เขาเบิ่งอยู่ซุเพิ่นผู้แม่แป้นวานนี่ข้อยก็
เออออกเบิดเลยนี่
ข้อยก็บอกอยู่หั้นแต่ว่า
ครึ่งหนึงพู้
ข้อยว่าให้ท่ารอท่าถามเลาก่อนเป็นหยังจั่งซั้นจั่งซี้ข้อยก็เว้าอยู่หั้นแต่ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานมาคำบ่เชื่อใจช่างสิเชื่อใจไผเพิ่นว่า เพิ่นเว้า
ช่างเว้าอะนะ
อ่าก็เลยนั่น
ข้อยขึ้นไปเว้ากี้นี่บ่ปากจักควบผู้ใดก็ได้
มันก็เลยอันน่ะ
เฮ็ดอะไรไผสิรับผิดชอบรับผิดชอบบ่ซั่น แป้นนี่มันบ่ได้จำน้อยได้มูลค่าอันสามสิบล้านผู้ซื้อมาว่ะแม่นบ่วะ
แม่น
เอาซื้อมาบ่กับ
เพราะว่าถ้าเราบ่ใช้ถ้าเราอยากไวซื่อนี่เราเฮ็ดโคมๆไปซื่อนี่มันเสียหายมันแก้
มันบ่ละเอียดเนาะ
มันแก้บ่ได้ได้ตัดได้ตัดไม้ได้แม่นได้ถิ่มโลดอันเฮือนไม้น่ะ
บ่แม่นว่าพาวบ่แม่นว่าให้แล้วแล้วพาวเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดเนาะมันบ่ถูกแล้วอะ
เนี่ย แม่น บ่อยากถือ มันนั่น ว่าว่านนี่ลุงแก้วเราบ่ได้คอยอยู่เด้
แม่น
แดนพุ่นแดนพี่นี่เราเบิ่งบ่ทั่วถึงนั่นแหละข้อยยังบอกน้องไม้ว่า แบบมาเฮามาเฮาหยังอะหาเลาะเบิ่งแบบตะปอกตะปูตกแถวลุ่มแถวหยังนะ
เฮาก็เก็บเนาะ
แม่นอันมันบ่มีผู้เก็บเด้ ก็เลยว่าอันให้
เบิ่งเด้อข้อยเปิดคลิปจักหน่อยข้อยเข้ามานำ
โดย เฮ็ดตะปูมันยังตกมันบ่มีผู้เก็บผู้หยัง จักหน่อยก็อ่าเสียหายใช้เสียหายเงินผู้ใหญ่คือเก่ามันบ่พอว่ะเครื่องบ่พอ แบบเป็นแป้นเป็นหยังแตกก็เสียหายเงินเงินผู้ใหญ่คือเก่า อืมของแนวอันของแนวผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่น เพิ่นก็เบิ่งในคลิปเนาะเพิ่นบ่ได้เห็นตัวจริงนำเฮาพี่เนาะทุกอย่าง คือว่าเฮาเบิ่งก็ เบิ่งช่วยกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยอยากให้มันนั่น เพื่อที่ว่า เพื่อจะได้เรือนหลังหนึ่งบางคนก็ ไปเฮ็ดงานรอดล้มรอดตายเพื่อจะได้บ้านหลังหนึ่งน่ะ อันนี้น่ะเพิ่นช่วยเฮามาได้เฮาก็เลยอยากให้อันรักษาช่วยกันอยากให้ อยากให้รักษาสิ่งของช่วยกัน อืม
นิ้ว
อืม น้องน้ำก็เจ็บตีนเนาะ
โดย
ว่าสิว่าสิบอกให้มาอั่น เก็บมานั่นช่วยกันกับพี่น้องเลย
สร้างก็ผิดกันว่าซั่นเด้พี่น้องเนาะแก้วว่า แก้วก็บ่ได้อยู่ สร้างก็ผิดกันผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งก็ไปเฮ็ดแนวหนึ่งก็เลยเกิด
เนี่ยพี่น้อง
แต่ว่าผู้ใดก็ว่าผู้นั้นเป็นนักวิชาการ วานนี่ญาติกันเฮ็ดเนาะ
หลายคนหลายอันหลายความคิด
คนละเรื่อง ก็คือเห็นบ่มันเสียหาย คำว่าบ่
สิได้อันมาเบิ่งงานเบิ่งหยังลางเทื่อก็อยากอยากมีการท้วงแหน่พี่น้องอยากมีการท้วงแหน่แต่
ผู้นั้นเอาเด้อ
แต่มันท้วงท้วงไปแล้วบางเทื่อก็เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเฮาก็เลย บ่กล้าท้วง
ถามผู้ใหญ่เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าผู้ผิดอยู่น่ะคือแก้วออก แก้วไล่
อืม
เจ้าเจ้าเอาอารมณ์มาเฮ็ดเฮือนคนอื่นมันก็บ่ได้แล้วบ่แม่นเฮือนเจ้าของเนาะ มันผิดพลาดมาแล้วมันมูลค่าเงินมันเว้าเรื่องเงิน ไม่ตอกมันบ่พอเด้เนาะ
อืม เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวอ้ายสิขึ้นไปเลาะเบิ่งว่ามันนั่น
คือมา เพราะว่าเฮามีต้อง
เมื่อวานนี้ตอนอ้ายอยู่น่ะเพิ่นปูไปประมาณสี่ห้าแผ่น
ตัวเฮาตี
ตอนอ้ายอยู่น่ะ
เนาะ
เพิ่นปูไปเพิ่นยังปูบ่ได้หลายดอก
ทางลงคลิปว่า
แต่ว่า
แม่นั่นเนาะ
มันค่ำแน่ มันค่ำนะอ้ายก็บ่ได้นั่น
มันโอเคอยู่ตัวนี้ตัวนี้เฮายังบ่ได้ใช้เนี่ยเฮามีแต่บอก
อ้ายเลยบ่
อ่าผู้ใหญ่เพิ่นตืมว่า คือตัวนี้น่ะมัน เพิ่นสั่งมาบ่พออันนี้เฮาเข้าใจเนาะ ตัวที่ว่ามันตัวมันเสียหายเด้บัด ว่านี่แหละ แม่นบ่ เขาจะบ่ได้อยู่บ่ เออลุงแก้วแล้วว่าว่าทางผิดกัน
อย่านอนนะ
อยากนอนบ่อย่าพานอน
เดี๋ยวเข้าไปหาน้องหมายกับหมอเวียงก่อนพี่น้อง
จักหน่อยก่อน จักหน่อยอันจังเข้าไปนอน
จัก จักใครจะเป็นผู้โชคดีอันนี้พี่น้องเลย
<laughs>
บ่าวเวียงชื่อมาดอก
ให้เพิ่นพักเที่ยงก่อน
ของบ่าวเวียงดอกอันนี้นะแต่ว่าคือขึ้นกับหมอฮู้
อืมอืมบัดนี้เราไล่ลงไปก่ออยู่พุ่นเบิดบัดนี้เนาะ <laughs> เราไล่ลงไปก่ออยู่เฮือนน้องฉลาพุ่นเบิดบัดเนาะอ่าบ่มีไผแล้วอยู่เฮือนน้องหมายยกเลิกมื้อนี้ว่ายกเลิกอย่างเร่งด่วนเพราะมันมีการผิดพลาดพี่น้องเอ้ยอืมการลาช้าไปอีกอดใจรอน้องหมายเอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า มันบ่ได้เสียหายแบบหลายหั้นนะตุเพื่อนมันบ่ได้เสียหายแบบ
แม่น
เพราะว่ามันมันมีแต่กระปูพิษแหละงัดงัดออกแล้วมันเป็นหูตะปูเชื้อ
อืมอืมอืม
มันเป็นหูตะปูอาสบายดีเด้อพุ่น
โดยโดย
คอแล้วพุ่น
สบายดี
ฮู้จักอยู่บ่แม่นยังอันนี้นิว
<laughs>
ฮะฮู้ได้นี่พี่น้องมันฮู้ได้นี่มันสิได้กินนมใหม่อืมชงเป็นอยู่บ่ล่ะทั้งข้างมันเด้ออันนั้นอันนั้นนะทั้งข้างนะมันมันเขาเอิ้นอิหยังก็
ใจ
นี่ก็ชงก็เฮ็ดได้เพิ่นชงมึงแน่น้ำน่ะใส่ให้ก็อย่างก็เพิ่นประหยัด
วิวิธีวิธีบอกวิธีบอกอะเด้ทั้งข้างนะ
อ่ะ
เบิ่งไอ้สิบอก
เพิ่นประหยัด
วิธีชงมันน่ะเบิ่งเบิ่งนี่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 
อืมแต่พอเราจังอันอยู่บอนอาหารก็แต่พอเราจังให้พวกก่ออยู่หันอีกมื้อเช้านี่เรา
นี่นี่ อยู่หันบ่
เออ
เดี๋ยวนี้นั่น
เอามา มา
เดี๋ยวนี้เราไล่ลงไปก่อเฮือนน้องหลาเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะมันก็เด้อเบิ่งอ่านเป็นบ่ภาษาไทย
บ่เป็นปานใด
ต้องบ่เวียงได้อ่านให้ฟังนี่
เด็กๆน้อยๆเนาะ
ล้างมือให้สะอาดอ่านดูหาเพื่อนนี่
ภาษาลาวเขาก็ติดไว้อยู่แล้วว่าแต่เก่า <coughs> บ่มีบ่
บ่มันเป็นของไทยเด้นี่
ของไทยแต่เก่าคือว่าติดภาษาลาวใส่อยู่บ่ได้ติดเนาะ
บ่มีแต่บอนนั่นแล้ว
อืม
นี่มันมันมันจากน้ำอันนี้จากจากบวงนะอยากหู้แต่อันนี้จากบวงในน้ำเขาใส่เต็มเต็มเต็มเต้านมแล้วสองบวงบ่น้ำมันต้องน้ำอุ่นเด้นี่เบิ่งนี่นี่น้ำอุ่นนี่เนาะ
แม่น
น้ำอุ่นเด้อ
ๆน้ำอุ่นปริมาณ
อ่ะเน็บไหมเน็บเบื้องพี่เด้อยันลงกันเด้เน็บข้างเบื้องอืม
มีบอกอยู่ไม่ยากดอก
มีบอกบ่
แม่นๆ
บ่เจ้าก็ลองเจ้าก็ลองทรงเบิ่งเจ้าเจ้าก็ลองใส่อันซองบวงคำว่ามันก็บ่ให้มันจางหลายแล้วเนาะบ่ให้คือตัวนี้แหละ
แม่น
โดย
ว่าสิซื้อซองซองขวดแล้วให้ลองมากินก่อนว่ามันอันนั้นบ่หนนะมันกินได้บ่หนนะ
โดย
น้องเพิ่นกินได้บ่คำว่ากินได้แต่จังสิซื้อเติมก็เป็นพ่อกับแม่ที่เพิ่นสร้างเฮือนให้แน่นี่นะเด็กเกี่ยวมาเว้าเรื่อง ไม่รู้ตู้เป็นอะไรอะนะวานนี่นะ
อ่ะ ใช่
ข่อยกับบ่อยู่เนาะเรื่องราวนะทวิตน่ะผิดพลาดได้แต่โค้งมันบ่
แม่นโครงมันอ่าเพิ่นเอาสียั่วขึ้นไปวางนะเพิ่นวางคัดกันวางคัดกันนั่นเออข้อยก็เบิ่งอยู่เพิ่นสิตอกมันว่าเพิ่นตอกมันนี่มันสิไปตอกกันได้บ่เอ็มเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวลุงแก้วมากับแม่น่ะดีทางน้องเสือทองก็เว้าอยู่หักคือว่าแหละเด็กน้อยเนาะเด็กน้อย
เด็กน้อยเว้าเขาผัดบ่บ่อันนั้นได
เด็กน้อยเว้าย่านเขาบ่อยากอันนั้น
เฮาเว้าต่างหนึงคือคำชุมเฮานี่
แม่
อันนั้นเจ้าจะสอนน้องเด้อปะให้น้องลิ้นเจ้าใหญ่แล้วไว้เจ้านั่งย่างทางข้างเอื้อยพวก
หาถุงยางมันปลิวไปไปแม่ไปเอา
พวกไปเอาถุงยางไว้ไว้
เอาไว้
หาถุงยางไปดู
ตัวหน้าเวียกมันนั่นไปเอาไหมเล่นไป
ไปไปจังนั้นบัดเจ้าหิวเมื่อมันสิบ่มีถุงยางใช่
เออไปจะให้ชื่อขนมให้กินเด้อเออไปนั่งอยู่นิ้วก็นั่งอยู่ได้เดี๋ยวนั่งอยู่ไปนั่งอยู่อันนี้จักอยู่พี่น้องเป็นอะไรต่อด้วยฮะ
แล้วก็อันเรามาแล้วก็เพิ่นหากระตัดไปชองอันนะวานนี่นะตัดไม้
เจ้าท่วงบ่
แม่นตัดอันนั้นไม้มันนั่นพอดีแล้วว่าอันเราวัดเบิ่งในแต่มือนั่นพุ่นวัดแต่มือโยเสาเราวางเบิ่งแล้วว่ะก็เลยอันเฮาก็บ่กล้าเว้าหลายเนาะเพราะว่าอันนั้น
เอาไปไว้แม่ลูกเหยียบหอยเหยียบได้
แกะเอากล่องมัน
ลิ้นและลิ้นได้แต่บ่ให้เหยียบ
เอาเอาแกะแกะเอากล่องให้มันให้มันเด่นอ่าจะเอาอันนมไว้
เจ้าบอกกะเฮ็ดหน้าบ่อยากพอใจดิ
แม่นแม่นเพิ่นก็คือเว้าแน่เนาะเฮาก็ว่าเนี่ยจังเทื่อบางทีเพิ่นก็คิดว่าเฮาบ่แม่นเจ้าของงานแน่เฮาก็บ่กล้าเว้าเพิ่นแน่
อืมค่อยขึ้นไปเขาเว้าหลายอย่างอยู่เขาก็ยอมรับพวกสองคนนี่สร้างสองคนเขาก็บ่ได้เถียงแต่ว่ามันผิดพลาดมาน่ะมันมีหมอผู้หนึงหันว่าเป็นแบบว่าคัดนะนะ
อืม
คัดในสิ่งที่ลุงแก้วมอบให้เฮ็ดมันบ่อยากเฮ็ดตามสิ่งที่เราบอก
อืมอืมอืม
ข้อยก็บอกอยู่คำว่ามันยากคำว่าบ่อยู่ก็หยุดก่อนก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้
ต้องเบิ่งกันเนาะ
แม่น
ก็ยังบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งชำได้ตัวมันนั่นนั่นมื้อตัวมันเสียหาย
แต่ว่าเว้าเว้าเรื่องถูกต้องนี่แต่แน่ว่าคือเฮาเจ้าของงานนี่เฮามันผิดพลาดแหละคันบางคนผู้เขามักยากนี่เขาให้ชื่อให้ใหม่ผู้ใดเนาะ
แม่นหั้นแหละ
ชื่อให้ใหม่ผู้ใดเฮาผัดคือว่าได้เฮาก็เอาความดีให้เว้ากัน
โดยเดี๋ยวข้อยสิขึ้นไปรีวิวเบิ่งเด้อ
ไปรถเบิ่งรถ
อ่า เนาะ
จะไปตีชมเบิ่งรถ
แต่ว่าน้องไม้สบายดีก่อนเอาไม้มาให้อ้ายเดี๋ยวคือขึ้นไปเบิ่งก่อน
สบายดี
เออเอาเบื้องนั่นเด้อแม่นบ่แม่นเอาเบื้องนั่นนี่ได้
ความเมื่อวาน เราจื้ออยู่หรือวะ
จักเป็นอะไรเนาะเจ้า ฉันกับหยุดเลยว่านี่บ่ให้เฮ็ดกับบ่ปูเด้เนาะว่านี่เนาะ
อ่ะโอ้ไปสั่งคนงานเพิ่นหยุดแล้วเพิ่นให้ข่อยเฮงกระเทกอีกเฮงไปกันใหญ่อืมพี่น้องเอ้ยเตะมาอ่าเมื่อเช้านี่ก็เอามานั่นน่ะซื้อมาให้น้องลาวเนาะพี่น้องเครื่องนี่นำรถนั่งรถทางตุชิตเพิ่นเรียงซื้อเข้ามานะผ้าห่มกับมุ้งกับมันเสื้อน้ำมันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนแรกว่าสิซื้ออันกับกุญแจอยู่นำรถบ่เวียงพุ่นกุญแจตอนแรกว่าสิซื้ออ่าไข่บัดนี้บ่เวียงไล่เบิ่งเงินยังบ่ได้จ่ายค่าดินเงินยังบ่ได้จ่ายค่าดินรถบ่เวียงเลยบ่กล้าซื้อไปซื้อไข่มาให้น้องดาวบัดนี้มาแล้วดินเพิ่นบ่เอามาถอกให้ส่วนในเฮือนของน้องดาวก็เลยเลยหยุดในตัวนั้นอีกบัดนี้แล้วจะเอาเงินเงินส่วนที่เหลือได้บ่เวียงสิมอบให้น้องดาวไว้เพิ่นใช้จ่ายเองเพิ่นเนาะเพียงเนาะคือว่าให้มันจบจบไปในภารกิจของบ่เวียงบ่ง่ายซะเนาะพี่เนาะเดี๋ยวบ่เวียงสิขึ้นมาเบิ่งทางเฮือนน้องไม้พี่น้องเอ้ยเกิดข้อผิดพลาดปึ๊บอืมพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเบิ่งก่อนปึ๊บโอ้เพิ่นมัดเพิ่นแก้ไปเนาะอืมเป็นหูตะปอกตะปูนี่ดื้อออกเบิดโอ้แสดงว่าเพิ่นปูไปหลายเติบเมื่อวานนี่เนาะรอบแรงแสดงว่าซุมเพิ่นปูไปหลายเติบพี่น้องไม่แป้นไม่หยังเพิ่นงัดเพิ่นหยังมันก็แตกไปนำเออฮะเนาะพี่น้องเนาะกะฮะพี่น้องเอ้ยก็ฮะทุกอย่างก็มีทางนั่นใช่แหละต้องให้ลุงแก้วเรามากำกับต้องเบิ่งคักแน่ได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้ถ้าเราจะปล่อยไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่พยายามมันผิดพลาดสูญเสียหลายเนาะพี่น้องเฮือนมาเฮือนใหม่โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังใดถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ